ค่ะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาค้นพบสารเซซามิน สารตัวนี้เข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งนะคะ ค้นพบครั้งแรกของโลก นอกจากนี้การนำสารเซซามินมาทดสอบกับเซลล์มะเร็ง ก็พบว่าเซลล์มะเร็งนั้นฝ่อลง แล้วก็หลุดออกจากกัน เนื่องจากว่าตัวของสารเซซามินเข้าไปทำลายโมเลกุล PDL1 หรือว่าเกราะป้องกันของเซลล์มะเร็งให้ลดลงด้วยทำให้ผู้ป่วยมะเร็งอาการก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
เมื่อเรานำเอาเซลล์มะเร็งเต้านมชนิดรุนแรงที่มีการแสดงออกของโมเลกุล PDL1 บนผิวเซลล์เนี่ยนะครับ แล้วก็ T เซลล์เนี่ยมันไม่สามารถไปทำลายได้ พอเราเอาเซลล์มะเร็งที่มี PDL1 อยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่เซซามินนะฮะไม่ว่าจะเป็นเซซามินละลายน้ำหรือเซซามินที่อยู่ในงาเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยเราพบว่าเราไปลดปริมาณของ PDL1 แล้วเนี่ย T เซลล์เพชฌฆาตเนี่ยเราแสดงให้เห็นเป็นครั้งแรกของโลกนะครับว่า T เซลล์เพชฌฆาตเนี่ยสามารถไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง ให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเกิดกระบวนการอะพอปโตซิสมากขึ้นตายมากขึ้น และหลุดออกจาก จานเลี้ยงเซลล์ได้ มากกว่าที่ไม่มีการใช้เซซามิน อันนี้ก็เป็นการยืนยันทางห้องปฏิบัติการ
น้องแพงสาววัย 21 ปีคนนี้ เคยป่วยด้วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อ 2 ปีก่อน ซึ่งรักษาตามขั้นตอนด้วยเคมีบำบัดหรือคีโม ที่เน้นการทำลายเซลล์มะเร็ง ซึ่งมีผลข้างเคียงมากมาย แต่แพงกินสารสกัดจากเมล็ดงาควบคู่ไปด้วย ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งอีกทางหนึ่ง และช่วยให้ร่างกายเธอฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว จนตอนนี้หายเป็นปกติแล้ว
ที่เราเห็นผลเห็นคนอื่นที่รักษาใช่ไหมคะ ก็คือจะมีสักกี่คนที่จะแบบ จะใช้ชีวิตได้ปกติแบบหนู
นักวิจัยท่านนี้อธิบายว่าเซลล์มะเร็งเมื่อแบ่งตัวและขยายใหญ่ขึ้น จะกระตุ้นให้สร้างหลอดเลือดใหม่ เพื่อดูดอาหารไปเลี้ยงก้อนมะเร็ง พร้อมกับแบ่งเซลล์ผ่านหลอดเลือดและเนื้อเยื่อไปยังอวัยวะอื่น จนมะเร็งกระจายไปทั่วร่างกาย ซึ่งสารเซซามินจากงา จะช่วยไม่ให้เซลล์มะเร็งสร้างหลอดเลือดใหม่ทำให้ไม่สามารถดูดอาหารได้ จนต้องฝ่อไป และถูกร่างกายกำจัดในที่สุด งานวิจัยนี้มีการจดสิทธิบัตรแล้วทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งผลิตสารสกัดจากงาในเชิงพาณิชย์ ซึ่งยังพบว่าช่วยฟื้นฟูระบบสมองที่ถูกทำลายได้ด้วย มีผู้ป่วยที่อาการดีขึ้น หรือหายขาดจากการกินสารสกัดจากงามากมาย กลายเป็นสิ่งที่นักวิจัยท่านนี้ภูมิใจที่สุด ที่ช่วยให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ดีขึ้น
เป็นการยอมรับกันในระดับโลก เพราะว่ามีการจดสิทธิบัตรโดยคนไทยเป็นผู้วิจัยค้นพบนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกมีการนำเมล็ดงาดำไปผลิตเป็นแคปซูลในรูปแบบของอาหารเสริม แล้วก็วางขายที่นี้มีคนที่ทดลองซื้อไปรับประทานนะฮะซึ่งมีทั้งผู้ป่วยที่เป็น โรคสมองโรคมะเร็ง แล้วก็ผู้ป่วยโรคสมองบางรายเนี่ยแพทย์ก็ระบุว่ากระบวนการรักษานั้นสิ้นสุดไปแล้ว เพราะผู้ป่วยกลายเป็นอัมพาตไม่สามารถฟื้นฟูเซลล์สมองที่ตายแล้วให้กลับมาได้ ก็ให้กลับไปพักฟื้นอยู่ที่บ้าน แต่เมื่อผู้ป่วยเนี่ยทานสารสกัดจากเมล็ดงาดำควบคู่กับยารักษา ผ่านไป 6 เดือน ปรากฏร่างกายมีการฟื้นฟูสภาพ สามารถที่จะพูดคุยขยับร่างกายได้ คือดีขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทีเดียว เป็นผลงานของคนไทยด้วย นี่นะครับ สารเซซามินในงาดำ